คุณถามตัวเองให้ได้นะ จริงๆแล้วคุณต้องการอะไร คุณต้องการเงินที่เป็นกระดาษเหรอ ไม่ใช่ ที่คุณต้องการที่แท้จริงคือ ความมั่นคงในความรู้สึก ความที่คุณรู้สึกว่าคุณสงบใจ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินแล้ว คุณรู้สึกเบิกบาน คุณรู้สึกผ่อนคลาย คุณรู้สึกว่าชิลมาก เพราะฉันมีเงินแบบใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดแล้วอะที่คุณต้องการเงินคือคุณต้องการความรู้สึกเหล่านี้จริงไหม จริง นี่คืออารมณ์ นี่คือความรู้สึกที่คุณจะต้องเสพ นี่คือการเป็นของคุณที่คุณเป็นแล้ว แล้วดึงดูดเงินเข้ามา นี่คือวิชาดึงดูด เพราะการดึงดูดคือการเห็นภาพ คือความรู้สึก ก่อนที่คุณจะได้รับจากกายภาพ physical คุณต้องได้รับทางด้านจิตวิญญาณของคุณก่อน นั่นคือ non physical ไม่ใช่คุณได้กายภาพ แล้วคุณถึงได้รู้สึก แต่ระดับเราถ้าเราจะตื่นในจิตวิญญาณ เราต้องรู้สึก ในการได้สิ่งนั้น เราต้องรู้สึกอินในจิตวิญญาณของเรา เรารู้สึกอิ่มเติมเต็มเราจำตัวเองได้ แล้วเราค่อย ได้รับทางกายภาพ มันเป็นแบบนั้น เขาทำงานกันแบบนั้น